วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พี่น้องชาวพุทธและองค์กรหลักๆของเราเนี่ยโดยเฉพาะผู้ที่ผมเคารพนับถืออย่างสูงก็คือท่านสสนิยมท่านได้มา ให้เกียรติแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในการ ช่วยดูในเรื่องของเนื้อหา งานที่เราเข้ามายื่นแล้วก็เป็นห่วงชาวพุทธด้วยกัน ประเด็นสำคัญในวันนี้พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศผมบอกแล้วว่าทุกศาสนาเรารักหมดเราไม่มีเรื่องที่จะมาสร้างความแตกแยกแต่ประเด็นที่เราจะต้อง นำเสนอเข้าสู่เรื่องข้อกฎหมายเนี่ยวันนี้เราเห็นชัดเจนว่าข้อแตกต่างซึ่งชาวพุทธเราได้รับในท่านสส ได้รับเนี่ย มันแตกต่างอย่างเช่นธนาคารพาณิชย์ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นกสิกรไทยนะครับออมสินกรุงไทยแล้วก็อีกหลายธนาคาร เมื่อได้เงินมาโดยการทำธุรกิจนะครับมันต้องเสียภาษี แต่แปลกครับธนาคารอิสลามเอามาตรา 39 มาอ้างว่าเป็นรัฐอิสลามมีธนาคารอิสลามแล้วไม่ต้องเสียภาษี อันนี้มันก็ย้อนแย้งต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญใน หมวด 4 มาตรา 50 วงเล็บ 9 วงเล็บ 9 ที่ชาวไทยเราทุกคนนะครับที่มีรายได้จากการทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่แม้แต่รายได้จากเงินเดือนของเราเนี่ยก็ต้องเสียภาษีท่านสสเสียภาษีภาษีที่ดินภาษีการค้าภาษีป้ายภาษีการค้าขายทั้งหมดแต่ปรากฏว่า พูดกันตรงๆเลยวันนี้อิสลามเหนือกฎหมายรัฐธรรมนูญได้อย่างไร จึงเอาหนังสือ มาร้องเรียนให้ท่านประธานศาลฎีกาได้รับทราบว่าในกระบวนการของกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับมันอยู่ใต้กฎหมายของอิสลามใช่ไหม ถึงว่าอิสลามถึงไม่ต้องเสียภาษี เช่นภาษีของธนาคารอิสลามไม่ต้องเสียภาษีฮารานปีนึงไม่รู้กี่แสนล้านไม่ต้องเสียนี่คือข้อแตกต่างจึงจำเป็นต้องนำหนังสือมายื่นให้กับทางศาลฎีกาวันนี้เป็นโอกาสสำคัญและท่านสสได้มาให้เกียรติกันด้วยครับผม
ครับ
โอเค
ครับเชิญครับเชิญครับเดี๋ยว
เดี๋ยวขอภาพ
เอาเรื่อง
เดี๋ยวขอภาพนิ่ง
ภาพโอเค เอาภาพนิ่งก่อน
พี่ขยับหน่อยได้ไหมภาพนิ่งหน่อย
ภาพนิ่งก่อนจะภาพนิ่งเฉยๆ ครับภาพนิ่งเฉยๆฮะภาพนิ่งเฉยๆเดี๋ยวจะเปลี่ยน ตัดเลยฮะ3 2 1
มองนะคะมองกล้องนะคะ
3 2 เปลี่ยนเลยฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ ยวขอถ่าย
ไหนท่านสสนิยม
ท่านสส ขยับเข้าไป หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ตรงห้องหลังตรง
ตรงหลังตรง
จับไว้
หนึ่งสอง
ไปมาแล้วเดี๋ยว
ขออนุญาต
ให้หนูระวังตรงนู้น
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรับไว้นะครับ
ครับขออนุญาตที่เดียวครับ
ครับ
ครับ วันนี้นะครับทางอวสนะครับ ได้มายื่นเอกสารนะครับ ที่สำนักงานศาลฎีกานะครับ ที่ประธานศาลฎีกานะครับ ก็เนื่องจากว่าทางเราเห็นว่าทางศาลฎีกาเนี่ยถือว่าเป็นอำนาจตุลาการสูงสุดนะครับ แล้วก็วันนี้ในเอกสารเนี่ยเรามีเตรียมมาทั้งหมดนะฮะ ทั้งหมดนี้มีสิ่งที่ส่งมาด้วยนะครับมา10 กว่ารายการนะครับยังไงต้องฝากท่านนี้ครับวันนี้นะครับไม่ทราบว่าท่านที่มารับนี่คือ เป็นแผนกอะไรชื่ออะไรครับ
หัวหน้าส่วนกฎหมายของประธานศาลฎีกานะครับ
หัวหน้าส่วน หัวหน้าส่วน
ครับ
ในเรื่องนี้เดี๋ยวผมขอปรับประเด็นที่ท่านจะรับวันนี้แต่ประเด็นในข้อตรงนี้รายละเอียดที่ให้มาเมื่อกี้ผมได้พูดไปแล้วล่ะคือเรื่องสำคัญคือเรื่องของการเท่าเทียม การเท่าเทียมกันวันนี้ธนาคารอิสลาม อ้างมาตรา39ไม่เสียภาษี แต่ธนาคารรัฐทั่วไปไม่ว่ากสิกรไทยกรุงไทยหลายอย่างเสียภาษีเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นฮาลาลก็ดีเขาไม่เสียภาษีให้กับรัฐ
ตอนนี้ประเด็นเหล่านี้อยู่
อยู่นี้หมดเลยครับ
หมดแล้วโอเค
ครับ